Ska du göra?
เบิ่งแอบเบิ่งนางเพชรซี่เด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งนางเอ
Jag ska bara göra min egen robot.
เจ้าของเบิ่ง อัน ปืนใหญ่กับสะพาย ที่คาดผมกับสองอัน
Mm, jag kan inte. Men jag kan inte.
จะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งสิ
Jag kan inte.
เออเออเอาแม่ไม่กวนถ้างั้นอ่ะทำไปเถอะ
Mm.
นั่งสีมันระบายนั่งสีวาดภาพไปซะนี่อันนี้ค่ะ อารมณ์ศิลปิน แม่ปูก็เข้าใจเนาะค่ะ อันพวกอันแนวศิลป์เนี่ยเวลาองค์เขานี่ก็สิเฮ็ดหยังบ่คือหมู่แต่งตัวบ่คือหมู่ <laughs> ใครได้แม่ปูอันเป็นเด็กสายศิลป์อันเลยเข้าใจพฤติกรรมลูกจักหน่อยแหน่ <laughs> อะไรที่สุขก็ทำไปเถอะลูก <laughs> เดี๋ยวพี่ภูมิก็มาละเห็นรถมาละ เดี๋ยวแม่ไปรับน้องก่อนนะ
Okej. Men kan du sluta titta på mig? <laughs> Peter.
โอ้ดีขึ้นละมื้ออื่นก็จะได้ไปโรงเรียนคือเก่าหั่นล่ะ
Mm.
นี่นั่งซื่นขึ้นละ
Jag ska ta.
ได้นอนพัก แม่เอาปืนออกจากคอก่อนแล้วลูกมันหนักนะ
Jag vet.
เออฉันรู้ฉันได้ยอกเวียด
Mm.
งานที่คาดผม อันที่คาดผมเนียน อันนึงของแม่ อันนึงนี่เส้นเนียน เส้นที่เป็นลูก
Men.
ปัดเนียน
De här ska vara mina.
นางเฮ็ดเองนี่นางลอยเอง <laughs> เอ้ย